I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
Action นี่เป็นไงสั่งเองอะไรเอง สวัสดีครับผมก้องทรงเอแน่แน่มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ
เนี่ย
อ่ะวันนี้เราก็จะทำเมนูต้อนรับบางหน่อยบางเขากลับมาจากทหาร
นี่
นี่ทำนี่เลยข้าวหน้าเนื้อ
นี่ ครับ อ่า
นี่เป็นไงอย่างเปรี้ยว นี่เป็นไงแล้วโต้ไม่สนใจคุยอะไรเลยอ่าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ
ดี ยืดอก ฮึบ เฮ้ย
สะบัดหน้า
เออตอนนี้ก็ ฝึกเสร็จแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวกลับไปก็
ขึ้นกองร้อยใช่
จำแนกกองร้อยอ่าเดี๋ยวกลับไปวันไหนเนี่ย
วันจันทร์นะครับ
วันจันทร์นี้อ่าเดี๋ยวกลับไปแล้วเมื่อไหร่กลับมาอีก
อุ้ยเดือนหนึ่งลาได้สิบวันประมาณ
อ๋อก็สบายโอ้โหเดือนหนึ่งสิบวันเขากลับไปอยู่ยี่สิบวัน
ใช่ ใช่ไปอยู่
อ่า
นะ
มายี่สิบวันก็
กลับสิบวันอ่ะเดี๋ยววันนี้ทำข้าวหน้าเนื้อให้กินนี
โอ้เมนูห่น้าเนื้อข้าวหน้าเนื้ออะพี่
อ๋อข้าวหน้าเนื้อ แหมนี่ต้อนรับบางหน่อยนะ
เด็ดเลย
อ่า
แบบเฟี้ยวๆเลยเดี๋ยวจะบอกเลยนี่เนื้อเราใช้เป็นเนื้อนี่เลย
เนื้อครับ
เนื้อสันขวาน
ตอนไหน
ใน
สันในนะ
โอ้โห
เราก็จะมีนี่สามเกลอเขาเรียกสามเกลอมีรากผักชีกระเทียม
อ่า
พริกไทยอันนี้เอาไว้ตำไว้หมักอันนี้ก็ตือโป๊ยไก่
โปยกัก
โป๋ยกั๊กนะครับโป๋ยกั๊กโป๋ยเกี๊ยะนะครับอันนี้ก็เป็นผงพะโล้
อ่า
เอาไว้หมักแหน่น้ำตาลปรี๊บอันนี้ก็เป็นแป้งมัน
อ่า
แล้วก็มีนี่
นี่
น้ำมันงา เราจะใส่นี่ด้วยสีผสมอาหาร
อ่า
สีแดง
สีแดง
สีแดงนะ
ให้มันคล้ายๆแบบข้าวหมูแดงอะไรเงี้ยแต่เป็นเนื้อแดงเดี๋ยวออกมาเป็นไงเขาตั้งชื่อมัน
หมูแดงหมูแดง
เออ
แล้วก็นี่แหละเครื่องปรุงตามพวกนี้แหละ
ครับ
ครับ
อืมทำแบบนี้เลยนะ อ่าแล้วเราก็จะตำสามเกลอใส่ลงไปเลย เรียบร้อยใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บก็ประมาณสามช้อน น้ำตาลนี่อีก สามช้อนนี่ งงเลยทำไมต้องใส่สองน้ำตาล
ทำไมอ่ะ
เพื่อให้มันดูแบบว่ามีอะไรเยอะแยะแน่ที่จริงก็ใส่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเลยก็ได้
เครื่องปรุงก็เยอะๆนะ
นะ อ่าเราดูไว้มันแบบเยอะแยะยะ
หวานตัดขาเลย
หวาน
เราใส่นี่ลงไป
อะไรอ่ะนี่อ่ะ
นี่ไงซีอิ๊วขาว
อะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ
ประมาณ หนึ่งทัพพีหรือหนึ่งช้อนนะอะ
สีเขียว
ซีอิ๊วฝาเขียวซอสฝาเขียว อ่า เหมือนกันเท่ากันซีอิ๊วดำกูอยู่ไหนวะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกัน อ่าที่ขาดไม่ได้เลยนี่น้ำมันหอย เอาไปตั้งสองช้อนใส่มากอร่อยมากนะชอบช้อนหอย น้ำมันงา
น้ำ ขวดนี้ก็น้ำมันไพล
อืม
อืม เออเขาบอกเอาขวดใหญ่เลยไหมไม่ไม่ไม่ไรครับผมทำแค่ทีเดียวครับ อ่าหนึ่งช้อนผงพะโล้ตั้งเขาให้สีผสมอาหาร
ซื้อสีแดงหรือสีเขียวเนี่ย
แดง
<laughs> ซื้อมาถูกสีไหมเนี่ย
เนื้อมาออกมาเขียวแป๊ดเลยไม่เอานะ
เขียว
ใส่ไปตามชอบ ใส่แม่งหมดเลยไหมจะได้แดงๆลองดูนะ
อุ้ย มันจะแดงไป
โอ้ยพี่ก้อง
หมดแล้ว
เขาใส่กันนิดเดียวเออ
เออใส่ไปเลย ไม่เชื่อเลยนี่
อย่าหลับเลือดไปเนี่ย
คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะให้น้ำตาลมันละลาย
ครับ
ไม่ท่าคุกเหรอพี่
เก็บไปเข้าทำบ้าอะไร
เอายัง
กูสั่งขังแม่งทั้งกองร้อยเลย
โอ้โหไม่ยอมนะครับเส
เสเสเพ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่เยอะไปป่าวะ
ใช่มันแดง
เยอะจริงซองหนึ่งมันได้ปุ๊บ
เขาใส่ไม่ถึงครึ่งซอง
ใช่ซองหนึ่งอ่ะ
ตอนเราทำอะไรข้าวเนื้อแดง
ไอ้
เออ
ข้าวหน้าเนื้อแดง
นี่แดงไป
เออมึงต้อง
แดงจริงอะครับผมยอมรับเลยพี่แดงแดงจริง
อันนี้ทำข้าวหน้าเนื้อแดงกับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะ
ครับ
หรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้
เอาแล้วเนี่ยยังไม่ใส่ใช่ปะ
ยังยัง
กูต้องทักตลอดเดี๋ยวกู
อ่าตกใจหมด
ตกใจเลย
ไม่นี่ก็ต้องคอยทักตลอดเชฟชอบลืม
นี่อีกแป้งอีก
เออ
แป้งไว้ใส่ทีหลัง
เออไม่รู้ไงเราก็ทักไปก่อน
อ๋อ ตอนไอ้ก่อนชอบลืมด้วย
เออ
อ่าไม่ตัด อ่านี่ผมก็จะหมักไว้ประมาณสองชั่วโมง
โห นานยังอะ
เออไม่นานหรอกโอเคเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเราค่อยมาทำอะไรกันกันแต่ที่จริงแล้วก็ใช้ได้เลยแหละแต่รอน้ำมันเดือดก่อน
อ๋อ งั้นหมักจะได้เข้าเนื้อ
แล้ว เออรอน้ำเดือดพอดีเข้าเนื้อพอดี
อ่าโอเค
นี่น้ำสวัสดิการกองถ่ายของกองทงเอ
โอเค
แล้วตอนนี้มือน้ำมือต้มผมก็มาแล้วมึงมันเทิงนะมึงทีนี้ตอนไปอยู่นู่นเป็นไงบ้างอยาก
นี่
นอน
กลับบ้านไหมหรือ
อยากพี่อยากอยากทุกคนเลยใช่นอนไม่หลับเลย
อยากกลับบ้านคิดถึงบ้าน อ่า นอนไม่หลับร้องไห้ป่ะ
ไม่ร้องไม่มีร้องผมอ่ะใช่ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะ อย่าให้กูรู้นะมึงร้องไห้
ไม่ร้องก็โดนดิครับ
เสียทรงหมดนะ
ร้องก็โดนเลย
อ่า
แล้วเขาฝึกเป็นไงหนักอ่ะ
จากเบาไปหาหนักพี่
อ๋อก็พอได้อยู่
อ่า พอได้อยู่
แล้วได้อะไรกลับมาบ้าง
ได้วินัยได้ระเบียบมีระบบมีระเบียบวินัย
ความใจร้อนก็ใจเย็นขึ้นเห็นนั่งเล่นเกมก็ไม่ค่อยโวยวายเหมือนแต่ก่อน
ความอดทนใช่เล่น นั่งเล่นเกมเป็นไงเปลี่ยนเลยปะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยปะพี่เต้ย
นะ
อ่า
แต่ก่อนนี่ยังไงตัว
โอ้แพ้แล้ว
โอ้
โอ้ยไม่เล่นแล้วลบเกมทิ้งแม่งแล้ว
รอ แหล่
แพ้แล้ว
โอ้ไม่เล่นแม่งแล้วโอ้ยอย่าปากกูไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นไงเงียบกริบ
เดี๋ยวนี้เงียบกริบครับความ
อ่า
เออก็มันก็ดีเออโอเคเดี๋ยวเราก็รอน้ำมันเดือดก่อน
อดทนไงฝึกความอดทนมา
ครับแล้วเราไป
แล้วเรามา
ตีป้อมรอก่อน
มาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่ออ่าไป
มีป้อมรอ
อ้าวเชฟ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
ถอดเสื้อแล้ว
เออแม่งร้อนมันหนาเสื้อหนาเสื้อเชฟพระบางอย่างเงี้ยเหรอ
เสื้อเจ๊ชอบ
เก้าศูนย์อะไรเงี้ย
เออมามาครับผม
นี่
หมักก็ได้ที่แล้วนะ
จะไปทำอะไร
แล้วก็เอาไป
ต้ม
ต้ม เหมือนตุ๋นน่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากครับ เครื่องพะโล้เราซื้อมาชุดหนึ่งนะ
เนี่ย
ก็ใส่ลงไปเลยตุ๋นประมาณสักชั่วโมงนึง
ค่อย อ่าโอเค
อืม
ฝากตุนตรงนี้เลย ฝากตุนด้วยพี่ได้ที่พอดีเลยเนี่ยน้ำกำลังได้เดี๋ยวไปชงเย็นกัน
เออ อ่ะ ตึน
ต่อไปก็คือการรอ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 อย่างเดียว
ฮะ
วิถีชีวิต
ทรงบางกำลังมา
ของก้องทรงเอ
เออ
ก็อย่างนี้นะครับทุกวันไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
ถ่ายคลิปก็เหมือนไม่ได้ทำงานเหมือนเล่นกันนะ
เออ
เหมือนทำอะไรกินกันอยู่บ้านน่ะ
เออ
เล่นกันอยู่กันเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเรา
ครับ
ครอบครัวเล็กๆแต่
อบอุ่น
เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น
นี่
Yellow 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 แต่ไม่ได้ใช้นะ แต่ไม่ได้ใช้นะ
ตอนแรกแม่งคึ้ม
อืม ร้อน
เกือบแล้ว ที่ว่าจ่าเรียกโอ้
โอ้จ่าตามผมมาถึงนี่แหละ
ตามแล้วหลอนเลย
Action ครับผม action อีกแล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มบอกเลยโคตรง่าย นี่
ส้มหนึ่งช้อน
ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนใส่ไปหน่อยก็ได้ให้รสชาติหน่อยพอ
จาน
คือว่าช้อนหนึ่งทุกอย่างนะ
อ่ะ
นี่คือน้ำที่ต้มสุกแล้วนะ
ครับ
สองช้อน เราจะซอยพริกใส่เข้าไป เรามีผักแก้มมีแตงกวานะ
แล้วพี่เอาก้านไหนเอาพริกไหนเนี่ย
อ๋อ
อะไรของพี่เนี่ย จะซอยก้านเห็นว่าจะอะไรวะโยนพริกไปนู่นทำไมวะ
แซ่บแน่
เรียบร้อย
โอเค
มาเรามาดูหมูกันเฮ้ย
เนื้อ
ไอ้ติ๊บ
เนื้อ อ่าเนื้อนี่ เป็นไงเป็นไง ได้แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่น ก็ตุ๋นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะข้าวหน้าเนื้อเอาเป็นข้าวหน้าเนื้ออะไรข้าวหน้าเนื้อแดงหรือข้าวหน้าเนื้อตุ๋น
เนื้อแดงแดงโอ้โหต้องแดงแล้วล่ะขนาดเนี้ย
นี่ก็โลนึง
ครับ
ก็เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปหน่อยแล้วกัน
ครับ
น้ำมันเงี้ยวงวดลงไปเยอะ
เงี้ยว
เดี๋ยวใช้แป้งมันแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเหนียวอะไรก็ได้ กูไม่ใช้อันใหญ่ๆวะ กูละลายผิดแบบตัวมันต้องละลายน้ำเย็นกูละลายผิดแบบตัวมันต้องละลายน้ำเย็น ลืมแม่นี่น้ำมันร้อนเลยสัส
เหนียวเชียว เอาใหม่
อ่า เสียชื่อเชฟหมดเลยสัตว์ เขาใช้น้ำน้ำเย็น อ่าเราใช้แป้งมันหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำเข้าไป
นี่รสดีเข้าไปหน่อย ให้น้ำมันเจ้มจน
โอเคแล้วก็ค่อยๆนี่
อ่าให้คนไป มันก็จะเหนืดเหนืดหน่อย นะเริ่มเหนืดแล้ว อ่าถ้าใครอยากไปคั่วก่อนก็ได้นะ
ครับ
คั่วก่อนก็ดีเหมือนกันนะ โอ้โหเป็นไง
วันนี้แดดดีหน่อย
อ๋อแดดดี
ตกไปแล้ว
คึกคักหน่อยนะ
อ่ะ
มาแบบว่า
ดีจนร้อนอ่ะ
ชีวิตมันต้องสู้ นี่บางติ๊บเป็นไงบางติ๊บ
แจ๋วเลยพี่
อะไรอ่ะติ๊บทรงบาง
ติ๊บทรงบางกำลังมา
ทรงบางกำลังมา
ฝากเนื้อฝากเขียงด้วยครับเฮ้ยไม่ใช่ฝากเนื้อฝากตัว
ต่อไปก็อะไรหั่นเนื้อ
แล้วก็
จัดเสิร์ฟ
จัดเสิร์ฟครับ
โอเคไปเราไปจัดเสิร์ฟกัน
เปิดร้านเลย
อ่ารับรองว่าซิ่งนี่ไงข้าวหน้าเนื้อ
นะ
สัตว์คนหน้าแดง
นี่
โอ้โหดูเป็นไง ทำขายไหม
ทำขายแล้วตรงจังหวะนี้
โอ้โหดูดิ
ไปขายตรงสุรอกซีล้อนะ
ข้าวหน้าเนื้อแม่งโคตรหน้าแดกเลยอะ
นะมีน้ำซุปหน่อยนะ
นะ
เพิ่มไข่ต้มเข้าไปหน่อยนะ
ใช่
เพื่อนลองไปทำตามดูนะ
ครับผม
ง่ายเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยากไม่ได้อะไรเลยตามตามขั้นตอนนี้เลย แต่เนื้อก็ ก่อนเอาไปไอ้นี่ก่อนหมักก็เอาซ่อมทิ่มหน่อย
อ๋อเราทิมไปแล้ว
เราลืมเราลืมเราลืม คิดว่ามันจะได้เข้าเนื้อกว่านี้นะ
อ่า
อ่ะโอเคมาติ๊บ เอามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
นี่เออ
นี่ วิ่งวิ่งอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหเป็นไงอ้าวนี่
กินเลยกินเลย
กินเลยเองกินเลยคัดฉาก
เออ อืม
คัดฉากอ่ากล่าวคำปฏิญาณ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารชาวนาเด็กตาดำๆขอขอบคุณชาวนาทุกคนที่ปลูกข้าวให้เรากินเราจะกินไม่ให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียว
เชิญ
ขอบคุณครับครูครับเชิญรับประทานอาหารครับ
อย่าให้มีเสียงนะมีเสียงมึงอดแดกกันเลย
นี่ โอ้ยแก๊งเดียว
แก๊กเดียวเนี่ยกูจะเอาคว่ำทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวกินเป็นฉากให้ดูครับ
นี่กินแบบกินแบบทหารนี่นี่นี่ชิมน้ำราดชิมอะไรเนี่ยนะ
ชิมครับ โอ้นี่
ราดได้อีกนะน้ำอ่ะถ้าไม่ฉ่ำไม่พอ
ได้ครับพี่ อืม ปึ๊บเลยฮะ
เป็นไง
ได้ไหม
ลองลองน้ำจิ้มลองน้ำจิ้ม
เป็นไงรสชาติพอดี รสชาติพอดีว่าน้ำราดเอาดีๆพูดดีๆเลยเอาแบบตรงๆอ่ะ
ได้ จริง รสชาติได้พี่น้ำน้ำโอ้ทำขายได้
ทำขายได้ปะทำขายได้ปะ
นี่นี่นี่
เลยพี่
เหรอ
น้ำเนื้อมันอร่อยเลยนี่แล้วลองชิมน้ำจิ้มเนี่ย
นี่นี่ นี่น้ำจิ้มลองราดดู
ลองชิมแบบราดน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มเราก็ยังไม่ได้ได้ชิมเลยนะ
มีคำหนึ่งแล้วกัน
มีความหวานหวานไหมหวานไหม
นี่หวานกลมกล่อม
หวานพอดีเลยนะ
หวานพอดีเลยนะ
มันเลยไม่หวานมากด้วยพี่ อร่อยเลย
มา เฟี้ยวจัด กูนี่แม่งทำอะไรก็เก่งไปหมดนะ
ไม่
นะ เอ๊ะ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 
เนี่ยแอะแอะแอะ
เป็นไง
อืม
เดี๋ยวพี่จัดการเอง เดี๋ยวจัดโจพี่โจพี่ไงเป็นไงข้างในมีแบบนี้
ไม่มีดิพี่เนี่ยเพิ่งออกมาเพิ่งได้กินเนื้อเนี่ยใช่
เหรอ
อ่ะ
กินไหมไงข้างในกับข้าว
มีมีแต่มะเขือไก่ซ่อนเล็บไอ้เหี้ย
พูดดีๆนะเดี๋ยวคลิปไปนี่จ่ามึงดูอยู่นะเว้ยก็เป็นค่ายค่ายทหารอะไรบอกไป
ไม่ ค่ายศรีสุริยะวงศ์ครับผม
อ่าอยู่จังหวัด
เออ
ราชบุรีครับ
อ่าอำเภอ
ใครผ่านก็
อำเภออะไร
ดอนตะโก
นะอำเภอดอนตะโก
เกือบแล้ว
ราชบุรีอ่า
ใครผ่านก็แวะไปเยี่ยมได้ครับ
อ่าแวะเอาไปได้ในค่ายจริงๆที่เราไปรับไอ้ติ๊บนะ
อ่า
สวยนะค่ายน่าอยู่ธรรมชาติดีมาก
ครับ อยู่ในหุบเขานะ
อ่าแล้วก็พวกเราเรา ทหารเขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะ
ได้
ก็จริงๆแล้วเขาก็ดีนะทหารน่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปลดแล้วพี่
เดี๋ยวมาก็กลับเข้ามาก็มาอยู่เหมือนเดิมครอบครัว
นะ
อ่า
อบอุ่นของเรานี่ครอบครัว
นี่ไง ดูเนื้อเด็ก
อันนี้กูให้ free day เลย
ปีเดย์ครับโอ้โห
วันนี้ให้ free day กินแบบตามสบายเลย
เออ
เออถือว่ากลับกลับมาบ้านนะ
ครับโอเค
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะต่อไปเราจะทำคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยเราก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีที่สุดเล่นกงเล่นเกมหรืออะไรเราก็ตอนนี้เราก็กำลังวางแผนวางโปรแกรมกันอยู่นะครับนี่เราก็ต้องยื่นเรื่องเข้าห้องที่ประชุมก่อน
อ๋อประชุมกับใคร
สองคนเรา
<laughs> นี่ดูห้องประชุม
โอ้โหห้องประชุมกลายเป็นห้องนอนไปแล้ว
โอเค
ก็อ่าก็
ไอติ๊บพูดปิดคลิปหน่อย
ปิดคลิปให้พี่หน่อย
ขอขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ก้องทรงเอด้วยครับผม
ครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับขอบคุณคร
ครับผม ครับผม ขอบคุณคร
สวัสดีครั
บ
ับบ๊ายบัาย
บ